Weather Melon ดินฟ้าอากาศสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแจ้งเกี่ยวกับสภาพอากาศในช่วงระยะของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพื่อเป็นการวางแผนในการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวที่ทุกคนกังวลกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ว่ากลัวว่าจะมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่ง สรุปก็คือพายุฟงวองนะครับ ไม่มีแนวโน้มที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ขอให้พี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรสบายใจได้ สามารถเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรได้ตามปกตินะครับสำหรับช่วงของวันที่ 11-13 พฤศจิกายนนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ยังมีฝนเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ร้อยละ 20-40% ของพื้นที่นะครับ เป็นการสุ่มตก อาจจะตกเป็นบางพื้นที่ให้เกิดความเสียหายได้เล็กน้อยนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ สบายใจในการเก็บเกี่ยวได้เลย แต่อาจจะยังคงมีฝนหลงเหลือให้กวนใจอยู่เล็กน้อย กินเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% ของพื้นที่ เน้นแถวภาคอีสานด้านทิศตะวันตกและด้านตอนล่าง แถวจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ด้านล่างๆนะครับ หลังจากนั้นช่วงวันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับ ประเทศไทยตอนบนตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาฝนค่อนข้างหายไปค่อนข้างเยอะครับ 14-15 ครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับ สบายใจในการเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ช่วงวันที่ 16-18 แถวอีสานล่างอาจจะพอมีฝนมากวนใจเล็กน้อยนะครับ 20-30% อาจจะเป็นการสุ่มตกบางพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าตากข้าวอยู่ก็เตรียมตัวมีที่มาปกข้าวนะครับ เตรียมที่ปิดข้าวไว้เผื่อมีฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับ แนวโน้มช่วงหลังวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ประเทศไทยตอนบนตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา มีแนวโน้มที่จะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายเลยครับพี่ทุกคนนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรได้ตามปกติไม่ต้องกังวลเรื่องพายุใหญ่จะเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่มีพายุใหญ่เข้ามา ถ้าจะเข้ามาก็น่าจะเป็นแถวภาคใต้ภาคตะวันออกที่จะได้รับผลกระทบ แต่ตอนนี้ยังไม่มีพายุนะครับ